ขึ้น
มันไม่ยอมมา
หมู่บ้านเขาเจ้าซีดได้แล้วได้เป็ดต้น
ตอนนี้บอก
ไม่เขาเจ้าเอาไป
ตอนนี้บอกว่า
ซีดเบ็ดได้เป็ดว่าถ่ายรูปไว้ได้นั่นแล้ว
แทบจะไม่มีเลยนะของเรื่องคน
ที่เขาตกเขาได้อะไรเนี่ย
<laughs> ติดปีก
นะ
มาเขาได้ปลาอะไรเนี่ยที่เขาตก
คนงานมา
นี่ก็ได้แต่ปลาในครับ
ของมาดีไวเขาไม่ต้องเข้ามา
เขาเอาเหยื่อปลาในมา
วันนี้แกไปนี่เราจบเลย
ถ้าไปเล่นสวายกันเนี่ย
เดี๋ยวนั้นโดนนี่
แล้วก็ ไม่ได้กระเป๋าเปียกอะไรเปล่าเอาออกนะ
แกผมไม่ได้แล้ว ของเปียกอะเปียกไข่อะไร นะ
ก็เดี๋ยวลงน้ำอาบเดี๋ยว
เอาหนังยางมาเลยนั่นนี่ หาแบบ ไหนลองวางนี้วางนี้ไหวไหมวางนี้ไหวไหม ไหว
เดี๋ยว
ถ้าไหวในนี้มันไหวก็คือไหวถ้ามันจมก็ ไหว
ว่าย
ไม่เป็นไรสีมันไม่เปลี่ยน มันไหวได้นะถ้าวางแล้วหงายท้องแล้วก็เอาขึ้นเลย ถึงแก้กับแบบไม่จะ
บ่มีแถมเทโพเทท่ามาคือ
มี
พอทางบุญเนี่ย
คน ไม่รู้เที่ยวนี้จะมีแบบเพราะว่านั่น
เจ้าของบ่อสูงเจ้าของบ่อสูงด้วยวันนี้
ปกติมี ปกติผมขี้เกียจคัดผมให้มาเลยวันนี้เจ้าของบ่อคัดเอาออกไปลำเลียง
มีแถมเทโพเทท่ามา
37
เดี๋ยวเที่ยวหน้าดูว่านะว่าไง
เดี๋
เอาน้ำออกก่อนไหมเอา
ยวผมหักออก3 โลไง
เดี๋ยวกันนี้
เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวค่อยหักออก3 โลทีเดียวค่อยนับว่าเข่งมันทีละ 3โล
เดี๋ยวค่อย เราคุยกันทีแรกยังว่า